陈老师教我们中文课。陈老师教我们中文课。
ฮัลโหล同学们好นะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ คือการเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ของบทที่หกนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมหนังสือหน้าที่ ยี่สิบสาม เอาไว้เลย เปิดรอไว้นะคะ แล้วก็ดินสอสีนะคะ ยังลบให้เรียบร้อยนะคะ กิจกรรมการเรียนรู้ของวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำอะไรเอ่ย ถ้าเรียนคำศัพท์ปุ๊บ เราจะต้องทำอะไรเอ่ย เราจะต้องระบายสีพินอินนะคะ ระบายสีที่ว่าคือการใช้สีเขียนทับออกมานะคะ เป็นตัวตัวออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำอะไรเอ่ย ถ้าสมมติว่ามันเป็นภาษาจีนสองตัวอย่างนี้ ให้ใช้อะไรคะ ดินสอนะคะ คั่นกลางนะคะ ว่าตัวไหนเป็นของตัวไหนนะลูก อ่ะ คั่นกลางนะคะ เว้น เว้นระหว่างคำนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวเดี่ยวไม่ต้องนะคะ สองตัวขึ้นไปนะคะ อ่ะ สิ่งสุดท้ายที่เราจะทำคืออะไรเอ่ย เขียนภาษาไทยไว้ด้านข้างตรงนี้นะคะ เขียนภาษาไทยไว้ด้านข้างตรงนี้เนาะ
生词，生词。
同学们跟老师读อ่านตาม老师นะคะ书法书法功夫功夫上网上网海海箱子箱子日用品日用品甜甜酸酸音乐音乐生词生词句子句子课文课文大家大家开心开心。
หลังจากที่ปกี้นี้นะคะ ที่นักเรียนนะคะ ได้อ่านคำศัพท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ระบายสีพินอินนะคะ แยกพินอินออกมาก่อนนะคะ โดยระบายสีเป็นตัวตัวออกมานะคะอ่าถ้าสมมุติว่าเป็นพยัญชนะนะคะเซิงหมู่นะคะ จะต้องใช้สีแดงในการเขียนเป็นตัวตัวออกมาอ่ะยื่นหมู่นะคะ หรือสระก็จะต้องใช้สีอะไรคะ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินในการเขียนเป็นตัวตัวออกมานะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเป็นเจิงที่เรื่องตูอินเจียคือพยางค์เสียงมันจะมีตัวแบบนี้เป๊ะๆเลย แบบนี้เป๊ะๆเลย หนูก็ใช้สีเหลืองในการเขียนออกมานะลูก ส่วนวรรณยุกต์ไม่ต้องนะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับ สระด้านบนนะคะ ว่ามันจะเป็นอะไร มันจะเป็นสระหรือมันจะเป็นพยางค์เสียงนั่นเองนะคะ ะตอนนี้นะคะให้นักเรียนนะคะทำด้วยตนเองก่อนนะ ลองทำด้วยตนเองก่อนนะคะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ ระบายสีพินอินด้วยตนเองเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาตรวจสอบกัน มาดูตัวแรกนะคะ ซืออูซูสะกดพร้อมเราซื้อนะคะ ซืออูซูฟออาฝา ซูฝา ซูฝา ซูฝาแปลว่าศิลปะในการเขียนพู่กันจีนนะคะ 再来一遍นะคะอ่านตามเราซื้ออีกรอบนึงนะคะ ซูฝา ซูฝา第二个นะคะตัวที่สอง สะกดตามเราซื้อนะคะเก องกง เก องกงฟออูฟูฟออูฟูอันนี้คือเสียงเบานะคะเลยอ่านว่าฟู กงฟู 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 แปลว่ากังฟูนะคะกังฟู 再来一遍อีกรอบหนึ่งนะคะ กงฟู กงฟู第三个นะคะ 是岸上是岸上乌昂网乌昂网รวมกันเป็นช่างหวาง ช่างหวาง ช่างหวาง แปลว่าเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะในที่นี้หมายถึงเล่นในมือถือด้วยหรือว่าเล่นในคอมก็ได้ใน iPad ในแท็บเล็ตได้หมดเลยก็คือเล่นเน็ตนั่นเองนะคะ 再来一遍อ่านตามมาสู่อีกสักรอบนึงนะคะช่างหวาง ต่อมานะคะเฮอไอหายเฮอไอหายเฮอไอหายหายแปลว่ายังนะคะอ่ะในในรูปนี้นะคะ เราซื้อมีรูปมาให้นะคะ ชินจังนะคะ กินอะไรคะ กินแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็ยังกินอะไรคะ โดนัทใช่ไหมคะ ก็คือยังนะคะ ถ้าเวลาเราแต่งประโยคเราก็สามารถใช้คำว่ายังได้นะคะ ก็คือชินจังกินแฮมเบอร์เกอร์และก็ยังกินอะไรคะ โดนัทนะคะ กินได้หลายอย่างเลยนะคะเนี่ย อ่ะ จะไหลอีกเปี้ยนหนึ่งนะคะ หาย หาย ซีอีอังเซียง ซีอีอังเซียง จื่อ จื่ออันนี้คือ整体认读音节นะคะ ซีอีอังเซียง จื่อ จื่อ 箱子箱子แปลว่ากล่องนะคะ กล่อง กล่องนะคะ กล่องเล็กกล่องใหญ่ได้หมดเลยนะ箱子箱子ต่อมานะคะ อันนี้นะคะ整体认读音节นะคะ日日อีองยงอีองยงพออินผินพออินผิน日用品日用品日用品นะคะ แปลว่าของใช้ประจำวันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของใช้ประจำวันของผู้หญิงนะคะ เพราะว่าอะไรคะเนี่ย เครื่องเครื่องเครื่องแต่งหน้านะคะ แล้วก็อะไรคะ อุปกรณ์ accessory ทั้งหลายเลยนะคะ อ่ะ再来一遍นะคะ อ่านอีกรอบหนึ่งนะคะ日用品日用品ต่อมานะคะเธออีอันเทียนเธออีอันเทียนเทียนแปลว่าหวานนะคะ หวาน หวานของหวานหรือว่ารสชาติที่มันหวานนะคะเทียนเทียนต่อมานะคะชื่ออูอ 酸ชื่ออูอัน酸酸แปลว่าเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวรสชาติเปรี้ยวนั่นเองนะคะ酸酸อันนี้นะคะจะเป็นเจิงถี่เรื่นตูอินเจียทั้งสองตัวเลยนะคะยินเย่ไม่ต้องสะกดเลยอ่านได้เลยนะคะอินเย่อินเย่แปลว่าดนตรีนะคะดนตรีอ่าคำนี้นะคะจะคุ้นนะคะเพราะเห็นบ่อยมากเลยนะมาสะกดกันนะคะชื่อเอิงเซิงชื่อเอิงเซิง词整体认读音节นะคะไม่ต้องสะกด词生词生词แปลว่าคำศัพท์นะคะคำศัพท์ที่มันเป็นคำศัพท์อันนี้นิ้วนายนะคะนมนะคะก็เป็นคำศัพท์นะคะจียี่จีจียี่จี子子句子句子句子นะคะแปลว่าประโยคนะคะประโยคนี่ไงมันจะยาวๆนะคะมันจะผสมด้วยคำศัพท์นะคะคำต่างๆเป็นประโยคยาวๆแถมยังมีจุดนะคะจะมีจุดมี question mark มีอะไรหลายๆอย่างนะคะตามมาอันนี้คือประโยคนะคะประโยค我的爱好是唱歌我的爱好是唱歌นะคะงานอดิเรกของฉันคือร้องเพลงนะคะอันนี้ก็คือ句子เป็นประโยคนะคะประโยค句子科เอ课科เอ课乌恩文乌恩文课文课文课文นะคะแปลว่าบทเรียนบทเรียนก็คืออะไรยาวกว่าประโยคนะคะยาวกว่าประโยคนี่ค่ะมีอะไรคะเนี่ยมีสัญลักษณ์หลายอย่างเลยนะคะผสมกัน สามสี่ บรรทัดนะคะเป็นบทเรียนหนึ่งบทนะคะพูดถึงเนื้อความหรือเรื่องราวอะไรสักเรื่องหนึ่งนะคะก็คือบทเรียนนะคะ เตออาตา เตออาตา จีอาเจีย จีอาเจีย ต้าเจีย ต้าเจีย ต้าเจียนะคะแปลว่าทุกคนทุกคน ทุกคนในที่นี้ทุกคนในห้องทุกคนในครอบครัวนะคะก็ใช้คำว่าต้าเจีย ต้าเจีย ต่อมานะคะเค ไอคาย เค ไอคาย ซีอินซิน ซีอินซิน คายซิน คายซิน คายซินนะคะแปลว่ามีความสุขนะคะมีความสุข มีความสุขนะคะ จะไหนอีกเพี้ยนนะคะคายซิน คายซิน